สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขอเชิญทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับคาถาแก้จน และแนวทางการเสริมบุญบารมี เพื่อเรียกทรัพย์ โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ชีวิต หลายคนในชีวิตอาจเคยพบเจอความลำบาก ขัดสนทางการเงิน ทำมาหากินไม่ค่อยคล่อง บางครั้งพยายามแล้วก็ยังไม่สำเร็จ จนรู้สึกท้อใจ แต่ในความเชื่อโบราณและในทางพระพุทธศาสนา ท่านสอนไว้ว่า สิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเรามีความเพียรพยายาม ประกอบด้วยบุญกุศล และตั้งมั่นในศรัทธาที่ถูกทาง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับศรัทธาและความเชื่อ ที่ทางเราได้นำมาฝากในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มาฝากกันต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตาม ขอเรียนย้ำว่าศรัทธาและความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และนำไปปฏิบัติด้วยสติปัญญาควบคู่กันนะครับ คาถาแก้จนจึงเปรียบเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นพลังใจที่ช่วยเสริมให้เราก้าวผ่านความทุกข์ ความยากลำบากไปได้ แต่ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะในพระพุทธศาสนาและคำสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านได้เมตตาแนะนำหนทางที่จะช่วยเปิดทางชีวิต เสริมโชคลาภ และสร้างกำลังใจให้เรามีแรงสู้ต่อไป วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับพระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่รูปหนึ่งของเมืองไทย ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ และยังเป็นผู้มอบคาถาเงินล้านอันเลื่องชื่อไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้สวดภาวนา เพื่อเสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ และเพิ่มกำลังใจในการดำเนินชีวิต ท่านผู้นั้นก็คือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือที่รู้จักกันในนามพระราชพรหมยาน แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ชีวิตในวัยเยาว์ หลวงพ่อมีนามเดิมว่าเฉลิมปิ่นวัฒนะ เกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2459 ที่ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ในครอบครัวชาวสวนธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ตั้งแต่ยังเด็ก ท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้และชอบศึกษาธรรมะ มักจะเดินทางไปวัดใกล้บ้านเพื่อฟังพระสวดมนต์ และศึกษาเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ท่านยังมีประสบการณ์ทางจิตและสิ่งเร้นลับอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้เกิดแรงศรัทธาที่มั่นคงตั้งแต่วัยเยาว์ การอุปสมบทและแสวงหาธรรม เมื่ออายุครบ 20 ปี ท่านได้อุปสมบทที่วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อปานโสนันโท พระเกจิชื่อดังเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปานเป็นผู้ถ่ายทอดทั้งธรรมะ การเจริญสมาธิกรรมฐาน รวมถึงคาถาอาคมต่างๆ ให้แก่ท่านอย่างเข้มข้น หลังจากนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้ออกเดินธุดงค์ศึกษาธรรมจากครูบาอาจารย์อีกหลายรูป จนมีความรู้แตกฉานในทางสมถะและวิปัสสนา ต่อมาท่านได้มาจำพรรษาที่วัดท่าซุง หรือวัดจันทาราม จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นวัดเล็กๆ ค่อนข้างทรุดโทรม แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาของหลวงพ่อ ท่านได้พัฒนาวัดให้กลายเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา หนึ่งในผลงานที่เป็นตำนานก็คือ การสร้างปราสาททองคำที่วิจิตรตระการตา ใช้ทองคำแท้ตกแต่งทั้งหลัง กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนมากมาย สมญานามฤาษีลิงดำ ทำไมท่านจึงถูกเรียกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นั่นก็เพราะท่านมีผิวคล้ำ และเล่าว่าในอดีตชาติเคยบำเพ็ญเพียรเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ สืบต่อบารมีธรรมมาในชาตินี้ ลูกศิษย์จึงขนานนามว่าฤาษีลิงดำ ซึ่งเป็นชื่อที่ติดปากและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ หนึ่งในมรดกธรรมอันล้ำค่าที่ท่านหลวงพ่อมอบไว้ให้ศิษยานุศิษย์ก็คือคาถาเงินล้าน ซึ่งเป็นคาถาที่ท่านแนะนำให้สวดภาวนาเป็นประจำเพื่อเรียกโชคลาภเงินทองและความสำเร็จในหน้าที่การงาน คาถาเงินล้านมีดังนี้ครับ นาสังสิโม พรหมาจะมหา เทโว สัพเพยักขา ปริกันตุ มะมะมะ มหาลาโภปิยังมะมะ สัพพสิเนหัง จิตตังปิยังมะมะ หลวงพ่อสอนว่าควรสวดวันละ9จบ หรือถ้ามีเวลาและศรัทธาแรงกล้า สามารถสวดถึง108จบก็ได้ ที่สำคัญคือขณะสวดต้องตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง และทำควบคู่ไปกับการประกอบสัมมาอาชีพอย่างสุจริต เมื่อทำเช่นนี้จะเสริมพลังบุญบารมีให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เงินทองไม่ขาดมือ ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2332 สิริอายุ 76 ปี พรรษา 56 แม้ท่านละสังขารไปแล้ว แต่คำสอน เทปบรรยาย หนังสือธรรมะ และคาถาเงินล้าน ยังคงสืบต่อเป็นแสงนำทางแก่พุทธศาสนิกชนตราบจนทุกวันนี้ คาถาเงินล้านมิได้เป็นเวทมนต์หรือเครื่องราง หากแต่เป็นพลังศรัทธาที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นสู้อย่างไม่ย่อท้อ และดำเนินชีวิตด้วยความเพียร ความสุจริตและความเมตตา เมื่อบุญกุศลและความเพียรบรรจบกันแล้ว ความมั่งคั่งและความสุขก็ย่อมหลั่งไหลเข้ามาแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวประวัติอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และคาถาเงินล้านที่ท่านได้เมตตามอบไว้ เป็นมรดกธรรมให้แก่ศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธา สิ่งสำคัญที่สุดคือการสวดคาถาควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตอย่างสุจริต ขยันหมั่นเพียร และหมั่นทำบุญทำทาน เมื่อบุญกุศลและความเพียรบรรจบกันแล้ว ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งและความสุขก็ย่อมบังเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน ก่อนจากกันขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น และขอให้ทุกท่านสมปรารถนา มีเงินล้านไว้ใช้จ่ายอย่างสบายใจทุกๆท่าน สาธุ